วันนี้เราอยู่กับเจ้า Lotus Elise S3 นะครับ เดี๋ยวดูกันว่า วันนี้ ผมจะ ไปไหน นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่า วันนี้ เราจะไป ซิ่งที่ไหนกันนะครับ ไปลุย เบิ้ลเครื่องหน่อยเรียกขวัญกำลังใจ มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ เรามาที่ไหนกันเหรอ มาที่นี่เลยเทพศิรินทร์สัตวแพทย์มาหาดร.แหนมนะครับ เดี๋ยวมาทำอะไรไปดูกันหมอสวัสดีครับ หมอสวัสดีครับ นี่มาพาหมอไปซิ่งเนี่ย
น่ารักดีอ่ะไม่ค่อยได้เห็น
เรามาเอายาให้ทอฟฟี่เรียบร้อย นะครับไปแล้วครับหมอลาครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวดูกันว่า ไปส่ง EMS แล้วไปไหนต่อ เรามาเอา เอกสาร ที่สงวนทะเบียนไว้นะครับเรียบร้อยนี่ฮะอยู่ในมือแล้ว ของคันซูบารุนะครับไปเดี๋ยวไปไหนกันต่อไปดูกัน บอกแล้วว่าโลตัส ใช้ได้ทุกวันเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ไปไหนกันบ้างดีกว่า นี่เลย นี่เราอยู่ในปั๊มแล้ว เรามาทำอะไร เรามาส่ง เคอรี่ นี่เลย Kerry Express ส่งเอกสารครับ เรียบร้อยแล้วนะครับส่งพัสดุเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูว่าจะไปไหนกันต่อไป ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะไปที่ ธนาคารกรุงเทพนะครับเรียบร้อยครับของแบงก์กรุงเทพ เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะ ไปไหนกันต่อแดดร้อนจริงเลยมาถึงแล้วมาที่กสิกรต่อนะครับ เดี๋ยวดูว่า จอด ซ้อนตรงนี้แป๊บหนึ่งอ้อนี่ JE ออกพอดีเลยไป กสิกรกันว่าทำอะไรไปถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ซื้อผัก ซื้อหมู ให้ไทเกอร์ทาก้านะครับก็ให้ใส่แมสนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย นะครับแล้วก็เช็คอินไทยชนะ แล้วก็วัดไข้เดี๋ยววัดไข้หน่อย โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปซื้อหมูกันซื้อไก่กับซื้อผักมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ หน้าวันนี้ก็จะโทรมๆหน่อยนะครับถ้าไม่ใส่แว่นเพราะว่าเมื่อคืนนอนตี 5เมื่อเช้าตื่นมา8 โมงทำงานบอกว่าโลตัสใส่ของไม่ได้เนี่ยใส่ได้ มีผักกับไก่อีก3 โล ยังเหลือที่ตรงนี้นี่ใส่ได้อีกตั้งเยอะท้ายอีกตั้งเยอะ ไปกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับธนาคาร UOB เดี๋ยวถอยรถจอดก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูว่า เราจะไปไหนต่อ ที่แน่ๆก็คือ ทุกที่ที่ไปมีการรักษาระยะห่างแล้วก็ใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่ขึ้นรถนะครับไม่ต้องกลัว นะครับ เดี๋ยวแวะ ซื้อกาแฟสักหน่อยแล้วก็กินข้าวและจะเข้าบ้านไปเข้าออฟฟิศแล้วนะครับ มา นี่ก็จะ ซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะครับไปอันนี้มีพานาคอตต้ามีเทมเพิลช็อกโกแลต ขอบคุณครับบราวนี่แล้วก็ Red Velvet โอ๊ตชีสเค้ก เราสั่งไปแล้วเดี๋ยวรอรับสินค้า ได้ไปแล้วนะครับชามะนาวกับเค้กไป ลุย บอกว่าโลตัสไม่มีความสบายผมเถียงเลยนะครับนี่มีชามะนาวอยู่นี้1แก้วนะครับนี่ โลตัสมีที่วางแก้วน้ำเป็น option เสริมให้ครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลอง เอาชามะนาวมาวางดู โอ้โหพอดีอะไรเช่นนั้นเข้าเกียร์ไปชนแก้วปรับแอร์ไปชนแก้วเหมือนกันเอาอย่าไปคิดมากครับเอาแค่พอวางได้ให้มันไม่หกก็พอประมาณนี้ครับเรากลับเข้า ออฟฟิศ ทำงาน สักหน่อย มีใครมารออยู่ ลูกสาวสุดที่รักไทเกอร์รออยู่เดี๋ยวไปหาไทเกอร์กับทาก้าด้วย นะครับลงมาปุ๊บนะครับก่อนเข้าออฟฟิศผมก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นะฮะ เรียบร้อยก็ 5:30 แล้วนะครับเดี๋ยว ออฟฟิศปิดแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปไหนต่อนะครับไป ลุย หลังจากอยู่ออฟฟิศเคลียร์งานมาประมาณครึ่งวันนะครับนี่ 5:30 แล้วไป เดี๋ยวเราไป ดูว่า ภารกิจหรือกิจกรรมวันนี้เรายังไม่หมดมันจะต้องมีอะไรอีก ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้ มาทำไม อยู่ที่นี่นะครับ325สตูดิโอ มาดูรถคันไหนนี่เอาคันนี้มาทิ้งไว้ เดี๋ยวอีกวันสองวันมารับนะครับ ไป กลับบ้านกันดีกว่า หมดแล้ว1วัน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมไปไหนมาบ้างวันนี้กับเจ้าโลตัสคันนี้นะครับบ๊ายบายถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะครับกับ1วันกับเจ้าโลตัสน้อย ว่า เป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยเพราะว่าวันนี้ผมไปมา ก็หลายที่มาก แล้วก็ใช้เจ้าโลตัสทั้งวันเลย นะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ